ในโลกนี้ ตระกูลบาสเกอร์วิลถูกขนานนามว่า ตระกูลนักรบคลั่ง เด็กจากตระกูลนี้จะต้องผ่านการศึกษาขั้นต้นที่เคร่งครัด เดินได้ก้าวแรกก็ต้องวิ่งขึ้นเขาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง เด็กเหล่านี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ล้มลง แม้แต่การหมอบก็ไม่ได้ เมื่อถึงเวลานอนเพื่อจะให้คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เด็กพวกนี้ก็ต้องนอนท่ามกลางซากสัตว์ เมื่อช่วงเวลานี้ผ่านพ้นไปและย่างเข้าสู่วัยแปดปี เหล่าเฮาตัวน้อยจะเริ่มเข้าสู่การประเมินเดนตาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมตระกูลบาสเกอร์วิลจึงถูกขนานนามว่าตระกูลนักรบคลั่ง การประเมินผลภาคปฏิบัติสอบการเอาชีวิตรอด วันนี้ ในภูเขาอันห่างไกลจากอาณาเขตและเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด เหล่าฮาวตัวน้อยรวมตัวกันที่เขาชาติทมิฬ นายน้อยทุกท่าน การสอบภาคปฏิบัติ มีเนื้อหาง่ายๆ อาจารย์ตระกูลบาสเกอร์วิล ชาโดด็อก ป๊อปลอฟวานบาสเกอร์วิล ต้องเอาชีวิตรอดที่นี่ให้ถึงหนึ่งเดือน ต้องล่าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่และแข็งแกร่ง มีสติจำเงื่อนไขสองประการนี้ให้ดี และจงมีชีวิตรอด สิบคะแนนสำหรับการเอาชีวิตรอดได้สำเร็จ สามสิบคะแนนถ้ารอดมาได้โดยไม่พิการไปซะก่อน ห้าสิบคะแนนถ้าทำให้คนอื่นตกรอบและรอดมาได้ เจ็ดสิบคะแนนถ้าจัดการสัตว์ประหลาดและรอดมาได้ เก้าสิบคะแนนถ้าทำสำเร็จทั้งหมดและที่กล่าวมา ถ้าขโมยสัญลักษณ์มาได้ ไม่ว่าได้รับมาจากใครจะได้รับคะแนนเพิ่ม ศูนย์คะแนนถ้าตาย ไม่มีร้อยคะแนน หวังว่าทุกท่านจะจำคำสอนของท่านฮิวโก้ได้ นักดาบล้วนตายเมื่อพวกเขาอวดดี ไม่อนุญาตให้ออกจากบริเวณที่กำหนด เนื่องจากภูเขาชาติทมิฬเป็นเขตหวงห้ามที่มีหลายสิ่งยังไม่ถูกค้นพบ แนะนำให้อยู่ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ จะมีสัตว์ประหลาดที่เราจัดไว้ให้ เขตหวงห้ามพื้นที่อันตรายห้ามเข้า ระหว่างการสอบเทเลด็อกอัศวินผู้พิทักษ์จะซ่อนตัวและคอยให้คะแนน คนนั้นเปล่าอ่ะที่อยู่ในแม่น้ำสติ๊กตั้งเจ็ดนาทีน่ะ มีข่าวลืออีกนะว่าเขาฆ่างูพิษไปสองตัวตอนเด็กน่ะ ได้ยินมาว่าคะแนนเต็มภาคทฤษฎีด้วยนี่นา ไหนดูหน่อยสิว่าจะเก่งปฏิบัติหรือเปล่า เขาชาติทมิฬ <laughs> ก็นานแล้วนะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ถ้าเสียงกระดิ่งดังแปลว่าการสอบได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขออวยพรนายน้อยทุกท่าน ต้องรีบไปยึดบริเวณที่ได้เปรียบก่อนแล้ว ไปที่ที่เห็นตอนสอบเมื่อปีที่แล้วดีกว่า ไม่มีทางที่จะเอาตัวรอดคนเดียวได้หรอก ฉันจะตามไปจัดการหมอนี่เอง ไปยึดที่ตรงนั้น อย่ามาสั่งฉัน ฉันจะทำด้วยตัวเองพวกนายก็ด้วยล่ะ เริ่มแล้วสินะ ในการสอบครั้งนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ฆ่าฟันกัน ไม่ได้ห้ามแค่ไม่ได้สนับสนุนถ้าฆ่าใครไปสักคนก็จะถูกหักคะแนน เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะพยายามที่จะไม่ไปฆ่าใครเข้าง่ายๆเอาเถอะชาโดว์ด็อกจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้จำนวนการตายน้อยที่สุด ตรงนี้มันใกล้กับเขตห่วงห้าม นายน้อยวิกกี้กำลังไปไหนกันแน่ ใช่เด็กอัจฉริยะที่แยกตัวออกมาตั้งแต่ยังเล็กหรือเปล่านะ คอยจับตาดูหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรดี แถวนี้หรือเปล่านะ อืมดินนิ่มกำลังดี ไหนๆก็เลือกได้แล้วว่าจะอยู่ตรงไหน พักสักหน่อยดีไหมนะ พักงานละ ตั้งแต่คุณลุงนั่นเขาพักไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย แถมยังออกหาล่าอาหารกับอุปกรณ์อีก วางแผนจะซ่อนตัวที่นี่งั้นเหรอ หรือเขารู้ที่ว่าเขาอัจฉริยะ จะเป็นเรื่องโกหก ถ้าจะซ่อนอยู่อย่างเดียวงั้นก็มีประโยชน์ที่จะตามดูแล้วไปได้สักที ตั้งแคมป์ข้างนอกชวนให้นึกถึงวันเก่าๆเลยแฮะ หัวหน้าเมล็ดโกโก้นะ ช่วยลดกลิ่นคาวปลาได้ดีเลยล่ะ โดยเฉพาะโกโก้สีชาตินี่สุดยอดไปเลย แมลงน่ารำคาญไปสักที เตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ออกล่าเลยดีไหมนะ ไม่กี่วันต่อมา ภายในเขตห่วงห้าม จากตรงนี้ก็ได้ว่าเป็นพื้นที่ห่วงห้ามที่ยังไม่รู้ว่ามีอะไร แต่จากช่วงที่เคยออกสำรวจพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก กลิ่นไหม้เตะจมูกจริงๆรากไม้ไหม้ เหมือนว่าจะอยู่แถวนี้นะ เจอแล้วมูลติดไฟ สัตว์ประหลาดเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ขับถ่ายออกมาแบบนี้ ตอนนั้นเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก แต่ได้เห็นตอนนี้แล้วแอบดีใจเหมือนกันนะ ฮาวอเวจี เฮว จบตอนสี่